เล่นเป็นแต่ เล่นเป็นแต่กับนี่ เออเหรอ เล่นน้อยไง จะจะโดนอะไรไม่โดน
เกลียดอ่ะ
อะไรอะพูด
อย่าเรียกฉันว่านาย ก็ดูเอาแล้วกันเป็นนายแล้วสวยขนาดเนี้ยเราเป็นผู้หญิงอะแล้วสวยขนาดไหน
งั้นก็เป็นนายต่อไป
อยากให้ได้สวยสักคน
ก็ไม่ได้
นางสาวสุภกิจนิมคำค่ะ
ถูกต้อง น้องสู้ชีวิตมากอ่ะมันเสียดายอ่ะ
เฮ้ยจะสามพันแล้ว ขอบคุณนะ สามพันแล้ว
สามพันคนแล้วอ่ะ เกินไปปะ
อืม
ชีวิตแบบ
ไม่มีสิทธิ์จะห่วงไม่มีสิทธิ์ทวงความเป็นเจ้าของ
อาร์ตอาร์ตไปไหนอ่ะอาร์ต
ครอบครองสักเสี้ยวหัวใจ มันแค่เกิดคำถามขึ้นมาจากความหวั่นไหว รู้เธอนะของฉันแค่คนคุย
จริงปะเนี่ย
คุยแค่ไหนถึง
แล้วเขาขายอย่างนี้ด้วยเหรอ
มันเอาไส้มาใส่เอง
แล้วเราก็ซื้อเล็กๆมาใส่เหรอ
จนกลายเป็นรัก
โอ้โห
ชื่นใจ
เห็นเนยใหญ่มากเลยอะ แต่มันต้องใส่เยอะกว่านี้ว่ากันว่า
โอ้โหแต่วันนี้ลง
อุ้ย
อะไรอ่ะ ขอบคุณนะเอาออกเป็นปะเนี่ย
อ๋อไม่เป็น
คอยอ่ะ
ก็ฉันแค่เพียงตัวเลือกแค่เงา
หมีเอาไปนะ
ไม่ชัดเจนรัก เจ็บจนเหมือนจะตายรู้ไหม
ได้ใส่หมวก
ไม่มีสิทธิ์จะห่วงไม่มีสิทธิ์ทวงความเป็นเจ้าของไม่มีสิทธิ์ครอบครองสักเสี้ยวหัวใจ มันแค่เกิดคำถามขึ้นมาจากความหวั่นไหว รู้ฐานะของฉันแค่คนคุยแต่คุยแค่ ไหนถึงจะได้ของ ไม่เล่นแล้วเหรอ กันหรือเป็นแค่ฉันที่จริงจังจนกลายเป็นรักเธอ ความรักครึ่งครึ่งกลางกลางช่วยเหลือเธอให้ฉันเจอ มันเจ็บในความค้างคาแต่ไร้ปัญญาจะตัดใจ
หน้าตื่นยังครับทุกคน
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วไม่ง่วงแล้ว
สี่พันสี่แล้ว
คุยแค่ไหนถึงจะได้ของ หรือเป็นแค่ฉันที่จริงจังจนกลายเป็นรักเธอ ความรักครึ่งครึ่งกลางกลางช่วยเหลือเธอให้ฉันเจอ มันเจ็บในความค้างคา
โอ้แล้วเห็นทุกคนเล่นอ่ะอยากกลับไปโหลดเลยอ่ะ
ให้คุยให้ตายก็ไม่ได้ของ หรือเป็นแค่ฉันที่จริงจังคาดหวังจนแพ้ เธอ ความรักครึ่งครึ่งกลางกลางช่วยเหลือเธอให้ฉันเจอ มันเจ็บในความค้างคาเพราะรักเขาแล้ว ฉันหยุดใจ
วันนี้เอาแบบสีตาชัดนิดนึง
อะไรนะครับ
เอาสีตาแบบชัดนิดนึง
นิดเดียวเหรอ
เดี๋ยวจะเยอะๆไปเลยให้มันงง
ไม่เอาเยอะ พี่เธอขนตาอยู่ไหนครับ
อยู่ในทุกช่วงเวลา อยู่ในทุกคราที่เธอเหงาใจ อยู่เป็นเพื่อนคอยปลอบ
เอาแรงมากแต่ขนตาไปไหนอะ
ทุกยามเธอหวั่นไหวไม่เคยจะไปไกลเกินเอื้อมมือ อยู่ในทุกวันเดิมๆไม่เคยได้เพิ่มเติมอะไรไปกว่านี้แค่ได้อยู่คอยมอบความรู้สึกดี ได้เท่านี้ ไม่เป็นไร เมื่อไรที่เธอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยนหัวใจ จะอีกครั้งที่เธอ ฉันจะเยียวยาให้หายแม้จะรู้ในตอนสุดท้ายเธอจะทิ้งกัน แค่ได้เพียงนั้นเธอเหงา ซบลงตรงนี้กันกับฉัน และเธอไม่รับฟังอีก ต่อไป ถ้าเธอเองยังไม่ไหว ก็คงต้องมีฉันจะไม่จากไปไหนไกล ขอแค่เธอหายดี แม้ว่าเธอไม่สนใจและแม้เธอไม่เคยเห็นแม้ว่าฉันจะเป็นแค่เพียงคนเดียวที่เธอนั้นมอง ขอให้เธอได้รับรู้แม้จะอีกนานแสนนานสักเท่าไร ฉันก็ไปแค่เธอเชื่อใจให้เธอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยนหัวใจ ที่ผิดพลาดเธอ ฉันจะเยียวยาให้หายแม้จะรู้ในตอนสุดท้ายเธอจะทิ้งกันแค่ได้ดูแลเธอน่ากลัว ซบลงตรงนี้ข้างข้างฉัน เธอไม่ต้องฝืนอีกต่อไป ถ้าเธอเองยังไม่ไหว ก็คงมีฉันจะไม่จากไปไหนไกล ขอแค่เธอหาย
โมคาบอยขอบคุณครับ ขี่ขี่ม้าแล้วขี่คอม้าด้วย เอามือด้วย
จากไป และฉันยังคงนั่งตรงเหมือนเดิม ยิ่งเติมให้เหงา จับใจ เตือนตัวเองแต่มือมันพลากดไป ก็รู้ดื้อไป ขออภัย ตอนนั้นฉันไม่รู้ตัว และตอนนี้ฉันก็เสียใจ ฉันไม่ได้จะขออะไรหรอกเพียงแค่อยากรู้เธอเป็นไง แค่เท่านั้
ยาว
น่าจะยาวเกินนะว่า
ลบหน่อยลบหน่อยลบหน่อย
ยาวจริง
งงกับงงเกิน
ถ้าเธอจะโกรธ ฉันเองก็พอ มันฝืนไม่ไหว
ก็จะเล็ก
ฝืนยังไงก็ตอนนั้นฉันไม่รู้ตัว และตอนนี้ฉันก็เสียใจ ฉันไม่ได้จะขออะไรหรอกเพียงแค่อยากรู้เธอเป็นไง แค่เท่านั้น ตอนนั้นฉันคิดถึงเธอ
ๆหันมาให้แป๊บ
แค่เธอเคยบ้างไหมที่คิดถึงกัน ฉันไม่ได้จะขออะไรหรอกเพียงแค่อยากรู้เธอเป็นไง แค่อยากให้รู้ยังคิดถึงเธอ แค่เธอเคยบ้างไหม
อัลบั้มรวมเพลงเศร้ามาก
ที่คิดถึง กัน ฉันไม่
เปลี่ยน
เพลง
ได้
ไหม
เต้ได้ไหมเพลงเต้
จะขอ อะไรหรอก
เต้นไหนอ่ะ
เพียงแค่อยากรู้เธอ
เพลงตะวันเตตะวัน
อ๋อ
เป็นไง
เพลงใหม่ มองอะไรนะครับ
มองบน
แค่
อันนี้ปะถ้าเธอได้ยิน
เท่านั้
ใช่ครับ
น อาจจะดูว่าพูดเกินไป แต่ว่าที่ฉันคิดเป็นอย่างนั้น เธอกับฉันดูเหมือน
อะไรคะ
ทำให้ใจฉันสั่น
กำลังจะอ้าปากพูดอะไร
เธอนั้นคงเข้าใจผิดว่าเธอนั้นทำให้ตาย ของฉัน ถ้าเธอได้ยินเสียงหัวใจเสียงข้างในใจฉันเธอจะเบื่อไหมที่ต้องฟังคำว่ารักซ้ำเธอ ไว้ต้องทนฟังไหมคือแต่คำว่ารักบ่อยๆมันคือความจริงที่เก็บจนล้นใจ ถ้าใครที่รักเธอ
เรายืนอยู่
บางคนแอบยิ้มไปกับเธอ ใครสักคนที่หันมาก็
ปีศาจหมู
คนที่คอย
ปีศาจหมู
แมว
ปีศาจหมู
วันนี้มี ส้มตำ
เปิดร้านนิดนึง
ตอนเย็นไง
ใช่
ส้มตำไก่ย่างข้าวหมูย่าง
ยำต้มคอหมูย่าง
พ่อมีแค่
อ้อมมาก
ของเธอ
อย่าอ้อมได้ไหม
แม่เอา
ถ้าเธอได้ยินเสียงหัวใจเสียงข้างในใจฉันเธอจะเบื่อไหมที่ต้องฟังคำว่ารักฉัน
บอกว่าเหอะรอเลยบอกแล้ว
ส้มตำอ่ะกินทีไรกินเยอะตลอดเลย
บ่อยๆมันคือความจริง
เหมือนสิวจะขึ้นเลยนะ
ไหนสิ
ถ้าใครที่รัก
ทำไมเป็นเงา ปูนปูดเห็นปะ
ไหนอ๋อนี่หรอ
อืม ปูนปูด
เป็นไปได้
เนี่ย
บอกแกยังซีเลย
มันคือความจริงที่เก็บจนล้นใจ ถ้าใครได้รักเธอ
ต่อไปมีกันยัง ซีนต่อไปแล้วใช่ปะ
น่าจะต่อไป แค่นั้นเลย เดี๋ยวปิดรับไฟ
ติดติด
ไม่ต้องไม่ต้อง
อุ้ยไลฟ์เหรอ คิดว่าสองกล้อง เดี๋ยว โอ้ไลฟ์ไลฟ์ อย่า
พี่ซี พี่ซี
ว่า
โอ๊ะ
มีแค่เราตลอดไม่เคย
กระเทยอย่านั่งนะ ไม่มีไฟ
นึก
ขอไฟให้หน่อยได้ไหม
โลกแห่งความจริงช่างร้ายกาจก่อนเคยเข้าใจ สุขในใจมันไม่มีวันจางไม่เคยคิดเลย โลกแห่งความจริงนั้นช่างประหลาดเธอจะเสียใจหรือเปล่าถ้าเรา ไม่เจอ
ว่าพี่ออฟมันต้องเปลี่ยนดิ
มองมาแล้วมันว่างเปล่าถ้าฉัน
เนี่ย
เอาไหนก่อน
หายไป
เอาอันนี้ก่อนปะ อันนี้ก่อนก็น่าจะ
เธอไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุข และทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิใบ ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยังตากฝนได้ไหมเพียงลำพัง
เสร็จแล้ว
อาจจะเสียใจ
เอาอะไรอ่ะ
ไม่มีสิ่งใดเลยทนย้อนอากาศหากกลัวก็เข้าใจ เธอเก่งใช่ไหมช่วยรับปากอาจจะ น้อยใจ
มันเป็นระบบแบบเคลื่อนที่อัตโนมัติ
แต่โลกหมุนไปไม่ย้อนกลับหากกลัว ไม่เป็นไร
อ๋อเนื้อแล้วนี่ไง
เพราะไม่มีใครเก่งได้เกินกว่า เธอจะเสียใจหรือเปล่าถ้าเรา ไม่เจอเหมือนเก่าเธอมองมาแล้วมันว่างเปล่าถ้าฉัน หายไป ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุข และทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิไป ก่ ท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนตาฝนได้ไหมเพียงลำพัง
ตอนนี้ขึ้น มีไหมตั้งไฟ ได้อยู่ปะ
ไหนบอมไม่เห็นมันนวดให้เลย
วายไฟเหลืองมากผมไม่รู้เรื่องเลย
ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุข และทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิไป
อันนี้อันใหม่
ก่อนท้องฟ้าจะสดใส
อยากลองไปหมดเลยวันนี้ได้ใช้แล้ว
เธอยืนตาฟ้า ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุขและทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิไป ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพัง
ตึง
ถ้าไม่มี
ตึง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 
ฉันจะอยู่ได้ไหม
ตึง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 
ได้อยู่แบบ มีอันนี้อันใหม่อยากลองเฉย
เพียงลำพัง
ตบปากตบปาก
ไม่เป็นไร ฉันก็แค่ยังเข้าใจ ไม่เป็นไร
คิวเทนด้วยนะ แปลว่าอะไรอ่ะ
แม้ทุกอย่างที่ฝันไว้ ด้วยกันไม่เป็น
เอาสีเขียวไหม
เหมือนฝันฉันเข้าใจ
หนักเกินสำหรับผมเรา
คำว่ารักที่เธอบอกรักช่วยต่อลมหายใจ แค่ได้จำความรู้สึกนี้เอาไว้ ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจ จะไม่ลืมเลยว่าเราเคยรักกันแค่ไหน
ภาพสุดท้าย
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกัน
ว้ายเพลงเรื่องพี่ซี
ภาพสุ ท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉัน
สิวจะขึ้น
ภาพของเธอที่ทำไว้ แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ
เห็นสิวเลยคน
เสียงของเธอจะยังคงดัง
อุ้ยซูมได้ด้วยเหรอ
หัวใจ
ซูมได้
แม้พรุ่งนี้ จะเปลี่ยนไป คำว่ารักคงไม่หายไปตามเวลา คำว่ารักที่เธอบอกมาช่วยต่อลมหายใจ อย่าได้จำความรู้สึกนี้เอาไว้ ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจ จะไม่ลืมว่าเราเคยรักกันแค่ไหน
เดี๋ยวจมูกต้องเล็กแล้ว
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพของเธอที่จำไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉัน
ในดวงตาฉั น
ภาพเธอที่จำไว้
คนหล่อคะ
แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงา
คนหล่อในดวงใจ
ม ฉันจะจำเธอในใจ
เอาถึงมากเอาอยู่ ไม่ได้ฉีดยาแต่พูดจริง
สะบัดปะ
อืมอืมอันนี้อันเดินแล้วกัน
เอาอันนี้ดงได้แล้วใช่ไหม
ได้เลยครับ
ได้เลยฮะ ลอยอ่ะบางคิ้วอ่ะ
มึงจะดูหน้ากระจกอย่างเดียวแบบตรงไหม
เห็นปะ
เธอยังโสดอยู่ใช่ไหม
อย่างนี้เห็นไหม
เพราะว่าฉันนั้นมองเธอมานานแล้วไม่ทราบว่าเธอจะเปิดใจ
สวยแล้ว
ไหม ให้ฉันไปอยู่ในใจเธอ ถ้าฉันเหงาโทรหาเธอได้ไหม
ต้องเปลี่ยนกลับมาทรงเดิมใช่ปะ
ว่างอยู่ไหม
ไม่ชัวร์
ลิปมันอันนั้นไปไหนแล้วอะไอ้แท่งเล็กอะครับ
ก็ไม่รู้จะคุยกับใคร
แท่งเล็กของพี่กัน
หรือว่า
มันมันเฉยๆเงาเงาอะ
ให้ลงสเปรย์มากกว่านี้
อะไร
ประมาณนี้แหละได้แล้วหล่อขึ้น
อ๋อ
เออแต่ว่าฉันว่าพอทิ้งสักพักอ่ะ มันดูโอเคกว่านะแต่พอ ฉันว่ามันเหลวไปหมายถึงว่าเนื้อเริ่มแรกอ่ะ
พอ จังหวะที่แบบ
ต้องทิ้งให้มันแห้งนิดนึง
แห้งนิดนึงแล้วค่อยใช้
เออ
เนี่ยชอบรู้สึกว่าแปะขึ้นมาใช่ปะ
เธอทำให้ฝันฉันกลาย
แล้วก็ถูจนแบบ มันแห้งเลยแล้วก็ค่อยขยับอ่ะ
จีบก่อนได้ไหม ค่อยมารักกันทีหลังอยากให้เธอรู้ว่าตัวฉันนั้นรักเธอสุดหัวใจ Oh baby baby แค่นี้ก็พอใจ
ทุกคนครับจะไปแล้วนะครับไปถ่ายซีรีส์แล้วไว้ว่างๆจะมาไลฟ์อีกนะครับ บ๊ายบาย